สอนวิธีทำโอ๊ตร่างคอมโบ ใน map Rider Blox อย่างแรกคือเหรียญคอมโบ ซึ่งเหรียญคอมโบก็จะมีรูปภาพเป็นเหรียญ3เหรียญ แล้วก็ Ancient Belt สามารถ craft ได้ที่ยิม วัตถุดิบเหรียญคอมโบสามารถหาได้จาก Trial Oath และ craft เอาในยิม ส่วน Rose Tablet จะ drop จากมัมมี่ ซึ่งต้องมีสีซ้ำกัน 3 อันถึงจะ craft เป็นคอมโบหนึ่งได้ และวิธีหาเหรียญคอมโบอีกวิธีหนึ่งก็คือการทำ tag ซึ่ง tag ก็จะสุ่ม ส่วน Ancient Belt สามารถ craft ได้ที่ยิม และวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมี Cell Medal 32 อัน และ Rose Tablet 32 อัน ซึ่ง 2 อย่างนี้ก็หาได้จากมัมมี่ และอีกหนึ่งอย่างที่ต้องการคือโอ๊ตเลเวล 80 หลังจากที่เรามีโอ๊ตเลเวล 80 เหรียญคอมโบ และ Ancient Belt ก็ให้ทำการมาคุยกับอังที่ใต้สะพาน อย่าลืมคืนร่างเป็นมนุษย์ก่อนนะ ถ้าเหรียญคอมโบหายกับ Ancient Belt หาย แสดงว่าเราทำสำเร็จแล้ว ให้ไปดูที่ร่างโอ๊ตได้เลย ให้ทำการกด C และเรียงเหรียญให้เป็นสีเหมือนกัน เพื่อขึ้นร่างคอมโบ ทำการคลิกซ้ายและกด C อีกรอบหนึ่ง สีเหลืองคอมโบของคาซาริ สีแดงคอมโบของอัง ซึ่งคอมโบสีแดงสามารถบินได้ สีเขียวคอมโบของอูว่า